มีคนถามผมเข้ามานะครับเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้แนวรั้วนะครับ ซึ่งการปลูกต้นไม้แนวรั้วมันมีหลายชนิดนะครับ ไม้แนวรั้วนะครับ แต่พอดีที่เขาถามผมมานะครับ ก็คือเขาอยากจะปลูกต้นโมกสลับกับต้นสนมังกรนะครับ ว่าจะปลูกได้ไหมดีไหมนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ อันนี้อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ จากประสบการณ์ในการทำงานทางด้านนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็จะบอกว่า ลักษณะการเจริญเติบโตของไม้ทั้งสองชนิดนี้แตกต่างกันนะครับเนาะ ต้นโมกจะเป็นต้นไม้ประเภทที่เวลาคุณปลูกมันจะเป็นไม้พุ่มที่แตกกิ่งก้านออกมาเป็นพุ่มนะครับเนาะ แล้วก็หมั่นตัดแต่งมัน แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะออกดอกแล้วมันก็จะใบร่วงหรือผลัดใบนะครับสำหรับต้นโมกนะ ส่วนสนมังกรนั้นเขาจะเป็นไม้พุ่มที่จะสูงขึ้นไปทางแนวตั้ง เขาจะสูงขึ้นไปด้านบนนะครับเนาะ และเวลาเขาโตเต็มที่เขาสูงมากสนมังกรนะครับ สูงประมาณหลายเมตรนะครับ น่าจะบางทีบางต้นถ้า เลี้ยงดีๆนี่สูงเป็นสิบเมตรนะครับ ต้นสนมังกรนะ ดังนั้นถ้าจะนำมาปลูกสลับกันผมว่ามันไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะที่หมายความว่า เวลาการที่เราปลูกไปนานๆเนี่ยต้นสนมังกรมันจะสูงขึ้นไป แต่ส่วนต้นโมกเนี่ยมันจะสูงขึ้นด้านบนช้านะครับ มันจะไม่สูงมากนะครับ มันจะสูงช้ากว่า แล้วก็เวลาที่มันผลัดใบใบมันจะโบนะครับ มันจะเกิดช่องว่างตรงระหว่างต้นสนมังกรนะครับ ทำให้มันมันไม่สวยงาม ดังนั้นถ้าจะปลูกผมคิดว่าผมแนะนำให้ ถ้าจะปลูกก็ปลูกเป็นต้นสนมังกรหมดเลยนะครับ ไม้แนวรั้ว คือลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์มันก็แตกต่างกันด้วยนะครับ อย่างสนมังกรเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการ ต้นไม้แนวรั้วที่ต้องการบังสายตาในระยะที่สูงขึ้นไปด้านบนค่อนข้างที่จะมากนะครับ อย่างเช่นอาจจะช่วยกรองฝุ่นด้วยหรือบังสายตาแบบ ข้างบ้านคุณอาจจะ มีโรงงานหรือมีอะไรอ่ะที่กลัวเขาจะมองเข้ามาในบ้านคุณนะ ซึ่งเขาอาจจะเป็นบ้านสองชั้นหรือเป็นหอพักที่มันตากราวผ้าอะไรที่เป็นมุมมองไม่ดีนะคุณต้องการที่จะบังเขาเรียกว่ามุมอับมุมไม่สวยตรงเนี้ยสนมังกรเขาก็จะนำมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาจะสูงขึ้นไปด้านบนแล้วเขาก็จะบังฝุ่นแล้วก็บังสายตาทางด้านบนทำให้เรามุมมองไปออกไปทางด้านข้างมันจะไม่เห็นบางทีอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้อย่างหอพักอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะมีนักศึกษาอะไรพวกนี้อยู่เขาอาจจะตากกางเกงในตากเสื้อผ้า ซึ่งเราอยู่บ้านเราเนี่ยเรามองไปด้านข้างมันก็จะเห็นราวตากผ้าเนี่ยแต่ถ้าเราปลูกสนมังกรที่มันสูงขึ้นไปเป็นไม้แนวรั้วสูงๆมันก็จะบังทำให้เราไม่เห็นเรียกว่ามุมอับนะมุมไม่สวยงามตรงนี้นะครับเนาะอันนี้ลักษณะการใช้ประโยชน์นะครับสำหรับสนมังกร ส่วนต้นโมกเนี่ยน่าจะเหมาะปลูกเป็นไม้แนวรั้วที่อ่าอ่าไม่สูงมากนะครับที่เราสามารถตัดแต่งได้ถึงอาจจะสูงประมาณไม่เกินสักสองเมตรกำลังสวยนะครับ ซึ่งลักษณะการนำมาใช้ของต้นโมกก็คือสำหรับคนที่ชอบต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมนะครับว่าต้นโมกเขาก็จะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเวลาเขาผลัดใบเวลาเขาออกดอกอย่างโมกพวงอ่ะเวลาผลัดใบแล้วออกดอกทีนี่โอ้โหดอกเขาเป็นพวง ดอกดกมากดูแล้วเป็นแนวดอกสีขาวสวยนะครับแล้วมีกลิ่นหอมนะครับก็อันนี้ก็จะ ใช้ประโยชน์อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งลักษณะการใช้ประโยชน์ของต้นไม้สองลักษณะนี้จะใช้แตกต่างกันนะครับดังนั้นผมแนะนำให้ ว่าเราต้องการจะใช้ต้นไม้ไปในลักษณะแบบไหนนะครับ ก็เลือกชนิดนั้นๆนะครับ ต้องการความสวยงามมีกลิ่นหอมก็เอาต้นโมกไปนะครับ ต้องการที่จะใช้ประโยชน์บังด้านข้างแนวสูงหรือแสงแดดที่ล้วงส่องลงมาทางด้านข้างค่อนข้างสูงหน่อย ก็ใช้ต้นสนมังกรนะครับ ฝากไว้นะครับ